สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ค่ะ อยู่เมาะเมาะแมะแมะวันที่สามแล้วค่ะ วันนี้ จะทำ หมกหม้อปลานิลค่ะ ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะทำกับข้าวกินนะคะทำกับข้าวกินเสร็จวันนี้ก็จะซักหมานะคะ ซักหมาเสร็จก็จะอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ สัก สองสามหน้าเป็นมงคลชีวิตนะคะ ตอนนี้คือเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วค่ะปลานิลนะคะ แล้วก็ อ่าผักอีตู ใบมะขามอ่อนนะคะ แล้วก็ย่านางเครื่องดับคาว นี่ค่ะ มีอะไรบ้างจำแนกได้ไหม
ข่าตะไคร้
อ้าวใบมะกรูดอะไรอยู่ไหน ใบมะกรูด ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็รากผักชี นะคะ โยนลงหม้อไป นี่ค่ะ แล้วก็โขลกพริกนะคะ โขลกพริก เอาพอบุบๆ เพราะว่าเราหมกเราไม่ใช่แกงนะคะ โขลกพริกใส่กระเทียมใส่เกลือ แล้วก็พอปลาสุก จะยกหม้อออกนะคะ ก็ใส่ ผักอีตู่ลงไป เป็นอันเสร็จพิธีของ ใส่ข้าวเบือใส่น้ำยานางเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ใบแมงลัก โรยด้วยพริกสดค่ะ เสร็จแล้วค่ะหมกหม้อปลานิลค่ะ น่ากินไหมคะ หอมอร่อยค่ะ จ้ำกับข้าวเหนียวร้อนๆ
เช้า
วันปีใหม่ไทยค่ะ ทำอาหารให้คนพิเศษก็คือตัวเองนี่แหละค่ะ นะคะ ไปกินกันค่ะ เช้ากันค่ะ หมกหม้อปลานิลฉลองวันหยุดยาววันหยุดสงกรานต์ค่ะ เซตผักค่ะ มี มีอัญชันนะคะ ผักกาด กระถิน ยอดมะระ นะคะ แล้วก็ผักต่างๆค่ะ แล้วแต่จะเก็บได้ค่ะ มา อืม อันดับแรกกินพริกก่อน เพื่อความสู้ซ่านะคะ หมกหม้อปลานิลคืออาหารภูไทเนาะ อาหารของชนเผ่าภูไทเนี่ย ไม่ต้องอาศัยวัตถุดิบอะไรมากมายค่ะ ไม่ต้องไปหาจากเทือกเขาอันไต ยอดเขาเอเวอเรสต์ไม่ต้องค่ะ อยู่ข้างบ้านนั่นแหละค่ะ วัตถุดิบ ผักหญ้าต่างๆใส่ได้หมด แล้วก็สูตรของอาหารภูไทเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมากมาย เป็นสูตรอาหารที่ง่ายๆ แต่ว่า อร่อยมาก ใครกินก็ติดใจค่ะ อาหารภูไทอะค่ะ นะคะ จริงๆ อร่อยจริง ไม่เชื่อลองกินดู มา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 กินข้าว อร่อย มาแล้ว